สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ จากร้าน Hair Infinity จังหวัดชุมพรนะคะ คลิปนี้นะคะ ลูกค้ามาต้องการแก้สีผมเนาะ สภาพเส้นผมลูกค้านะคะ ผ่านการฟอก การทำเคมีซ้ำซ้อนมาหลายรอบนะคะ แล้วก็มีการแก้แล้วยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ สีผมที่ลูกค้ามานะคะ จะเป็นสีเทาอมน้ำเงินนะคะ บางจุดเทา บางจุดน้ำเงิน บางจุดเขียวเนาะ เดี๋ยวเราดูรูปต้นฉบับก่อนนะคะ ว่าก่อนแก้สีผมลูกค้าเป็นแบบไหนนะคะ จากในรูปนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ว่าสีผมลูกค้ามีค่อนข้างหลากหลายนะคะ ทั้งสีน้ำเงิน สีเทา สีม่วง สีเขียว ปนๆกันค่ะ เดี๋ยวมาดูสีที่เราใช้แก้กันในวันนี้นะคะ โทนสีที่มิ้นใช้นะคะ ในการแก้เนาะตามรูปนะคะ ก็จะเป็นสีส้มประกายทองนะคะ กับสีบรอนซ์เข้มประกายเทานะคะ ใช้ทั้งสองสีนี้ผสมกันนะคะ ทำไมถึงใช้สองสีนี้นะคะ เพราะว่าสีผมลูกค้าส่วนใหญ่จะติดน้ำเงินนะคะ เราเลยใช้สีส้มมาหักล้างกันนะคะ และที่สำคัญสีปลายทางที่ลูกค้าต้องการตามโจทย์ของลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากได้สีแอลมอนด์นมนะคะ สีแอลมอนด์นมนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลประกายส้มประกายเทานะคะ อันนี้คือสีปลายทางที่ลูกค้าต้องการนะคะ สีที่ลูกค้าต้องการนั้นเลยทำให้มิ้นเลือกนะคะ สีที่ทำในรูปสองสีนี้ผสมกันอย่างละครึ่งนะคะ อย่างน้อยก็ยังได้หักล้างความเป็นน้ำเงินด้วยนะคะ และยังมีความเป็นประกายน้ำตาลส้มเทาตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ สองสีใช้สองสีนั้นอย่างละครึ่งเนาะ โดยผสมไฮแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็แค่ช่วยเปลี่ยนประกายสีผมเนาะ ไม่ได้ต้องการยกความสว่างของผมลูกค้าขึ้นไปนะคะ ผมลูกค้ามีความอ่อนแอค่อนข้างมากนะคะ อีกเทคนิคหนึ่งที่มิ้นใช้นะคะ ในการที่ทำผมอ่อนแอนะคะ ก็คือการใช้สีผมให้ชุ่มให้ฉ่ำให้มากกว่าปกตินิดนึงนะคะ เพราะความใช้สีมากเนี่ยจะให้ความชุ่มชื้นกับเส้นผมกลับมาได้ด้วยนะคะ นอกจากลงสีให้ชุ่มแล้วนะคะ เคสนี้ลูกค้ายังทำการเชื่อมแกนไปด้วยนะคะ ส่วนการเชื่อมแกนเนี่ยไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ ขั้นตอนการทำงานของเคสนี้นะคะ มิ้นจะพาลูกค้าไปสระก่อนหนึ่งรอบนะคะ โดยใช้แชมพูเปิดเกล็ดผมนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการลงสีเลยนะคะ โดยการลงสีเราจะเริ่มลงจากโคนก่อนนะคะ หลังจากที่เราลงโคนเสร็จแล้วเราจะลงปลายต่อทันทีเลยนะคะ แล้วเราจะจับเวลาให้ครบตามแต่ละแบรนด์นะคะ ที่ตั้งไว้เนาะ อาจจะเป็น สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที อันนี้แล้วแต่แบรนด์แต่ละแบรนด์เลยนะคะ หลังจากทำสีเสร็จนะคะ เคสนี้ลูกค้าได้ทำการเชื่อมแกนต่อนะคะ เชื่อมแกนนี้ย้อนไปดูคลิปที่แล้วได้นะคะ มิ้นลงไว้แล้วนะคะ การเชื่อมแกนเนาะ หลังจากที่ครบเวลานะคะ เชื่อมแกนเสร็จอะไรหมดแล้วนะ พาลูกค้าไปสระลงครีมนวดสำหรับผมทำสีได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าหลังจากที่เราพาลูกค้าไปสระลงครีมนวดแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สีผมจะสวยถูกใจหรือตรงตามที่เราวางแผนไว้หรือเปล่านะคะ สีที่เราวางแผนไว้นะคะ เป็นสีแอลมอนด์นมประกายหม่นนะคะ แอลมอนด์นมก็คือสีบรอนซ์ติดส้มติดเทานะคะ บรอนซ์สว่างติดส้มติดเทานะคะ มีความเป็นน้ำตาลส้มเทาประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะพร้อมหรือยังคะ จะมาดูผลลัพธ์กันเลย อ่า สาม สอง หนึ่ง ไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สีผมลูกค้าจะดูเนียนเสมอ และมีความเป็นน้ำตาลมากขึ้น แต่ยังคงความหม่น และมีความเป็นส้มเล็กน้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยใช่ไหมคะ เป็นไงคะ การแก้ผมง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องฟอกเสมอไปเนาะ เรารู้จักการใช้สีหักล้าง ก็สามารถทำให้ผลงานเราออกมาสวยขึ้นได้เลยนะคะ ที่สำคัญผมดูเงาขึ้นด้วยนะคะ ดูชุ่มชื้นมีน้ำหนักมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับใครมีคำถามเกี่ยวกับการทำผมทำสีผมนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ